การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนโรงแรมผีสิง สำหรับเรื่องนี้ค่ะ เกิดจากการ mix รวมกันของสองหัวข้อ หนึ่ง โรงแรมผีสิง และ สอง ฉันถูกหุ่นไล่ เดาว่าหุ่นที่น้องเขาบอกก็น่าจะเป็นผีค่ะ พี่เลยจัดให้ตามนี้ ปั้นลมเป็นอะไรไปจ๊ะ สีหน้าดูเครียดๆนะ คือว่าเดือนนี้ลม เงินไม่พอจ่ายค่าเช่าห้องให้ซอเขานะคะพี่เกดแล้วนี่ก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าซอแกจะมาล็อกห้องหรือเปล่า ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่จ๊ะ ถ้าแกล็อกก็มาพักกับพี่ชั่วคราวแบบที่เคย ไม่เป็นไรค่ะ ลมเกรงใจพี่เกดเพราะไม่รู้ว่าอีกกี่วันถึงจะรวบรวมเงินได้อะค่ะ อันที่จริงไม่ใช่เพราะฉันเกรงใจหรอก พี่เกดน่ะ มีสามีเจ้าชู้ต่างหาก ฉันถึงไม่ค่อยอยากเข้าไปยุ่ง เฮ้ย หน้าฝนเนี่ย พอเลิกงานก็ฝนตก เหนื่อยจัง อยากอาบน้ำแล้วก็อยากพักบนที่นอนนุ่มๆแล้วอ่ะ เอ๊ะ อย่าแย่แล้ว โดนล็อก โถซอคะ จะเมตตาปั้นลมอีกสักวันสองวันก็ไม่ได้อ่ะ ทำยังไงดีนะ แล้วแบบเนี้ยเราจะไปนอนที่ไหน สุดท้ายก็ไม่พ้นปั๊มน้ำมันสินะ ก็มันมีร้านค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มีห้องน้ำด้วย รันทดจริงๆ ยายปั้นลม ถึงแม้เงินเดือนออกมา ก็ไม่พอจ่ายให้ซอเขาหรอก โอ้ยกลุ้มใจ ทำไมการเป็นผู้ใหญ่เนี่ย มันถึงได้เหนื่อยขนาดนี้ อ้าว น้อง รำพึงรำพันอะไรนักหนาจ๊ะ แล้วเนี่ยร่อนเร่พเนจรมาจากไหน ก็อย่างที่พี่ได้ยินนะคะ หนูไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้องให้เขา นี่ก็ทบมาได้สามเดือนแล้ว นี่พอดีเลย เมื่อกี้พี่ดูช่อง YouTube อยู่ช่องหนึ่ง เขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกล่าท้าผีน่ะ อ่ะ เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรอะคะพี่ เอ้า ก็เขารับอาสาสมัครสิจ๊ะ โอกาสทองนะ ถ้าน้องนอนที่โรงแรมผีนั่นได้คืนหนึ่ง รับไปเลย เจ็ดพัน กว่าบาท แล้วถ้าน้องมีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าผีมีจริง พี่ว่าเขาให้น้องไม่ใช่น้อย ตอนเช้าฉันล้างหน้าล้างตาที่ห้องน้ำปั๊ม แล้วก็ตรงมาทำงานต่อ พร้อมกับตัดสินใจเรื่องนั้น เอาวะ ปั้นลม เรามันจนตรอกแล้วนี่ สวัสดีสมาชิกผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ ผมพอสครับ โดยวันนี้เรามาอยู่กันที่โฮเทลเชอรี่นะครับและคลิปนี้เราได้อาสาสมัครมาสามท่านครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าภารกิจสำเร็จเขาก็จะได้รับค่าตอบแทน คุณทั้งสองเนี่ยคงเป็นแฟนกัน รู้สึกยังไงบ้างครับ กับบรรยากาศโรงแรมผีแห่งนี้
เออกลัวครับ แต่ว่าอยากได้เงิน
ครับ และนั่นคือความรู้สึกของทั้งคู่นะครับ และตอนนี้หมาหอนกันเกลียวเลย อ่ะมาแล้วครับอาสาสมัครของเราอีกท่านหนึ่งคุณปั้นลมพนักงานบริษัทสินะครับเป็นยังไงบ้างครับกับสถานที่อ่ะเออชะชิวชิวสสบายมากค่ะ และตอนนี้เรากำลังเดินตรงเข้าไปด้านในนะครับซึ่งลูกน้องเนี่ยก็หอนรับกันเป็นทอดๆเลย ซึ่งจะบอกว่าด้านในตามจุดเนี่ยเราได้ติดกล้องเอาไว้เรียบร้อยครับ ดังนั้นหน้าที่ของอาสาสมัครก็คือเข้าไปอยู่ในนี้ให้ผ่านคืนนี้ไปให้ได้โดยประวัติของโรงแรมแห่งนี้เคยมีผู้หญิงถูกหลอกมาล่วงละเมิดนะครับแน่นอนว่าเธอเสียชีวิตณที่แห่งนี้คนไหนพิสูจน์ได้ว่าเธอมีตัวตนอยู่ที่นี่จริงๆรับไปเลยครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขอให้ทุกคนโชคดี เอ่อดีจังนะคะที่คุณมีแฟนมาด้วยฉันตัวคนเดียวหัวเดียวกระเทียมลีบอย่าแตกกลุ่มจากฉันนะคะ
ไม่ต้องกลัวนะคะ ฉันกับแฟนน่ะจะคอยตามหลังคุณเองค่ะ
ใช่ครับ พวกเราจะไม่ทิ้งกัน
เอ่อในเมื่อคุณเป็นผู้ชายเชิญก่อนเลยค่ะ
<laughs> สาวน้อย คู่รักคู่นั้นน่ะเขาเพ่นไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วจ้า
ผะผะผะผี
หนีไม่พ้นหรอกนะ คนสวย
เฮ้ยนะเหนื่อยค่ะขอบคุณที่ชมค่ะฉันก็แค่อยากได้เงินอย่ามาหลอกมาหลอนฉันเลยนะคะ
<laughs> เธอเข้ามาก็ดีเหมือนกัน ฉันน่ะเหงาเหงา
เออเหงาได้ค่ะแต่อย่าขอให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนนะคะฉันแค่ต้องการอยู่ที่นี่แค่คืนเดียวจนได้เงินรางวัลเท่านั้นค่ะ
<laughs> น่าเห็นใจ งั้นตามฉันมาสิ ฉันจะช่วยเธอเอง
อ่ะเออคุณผีอย่าน่ากลัวนักนะคะฉฉันขอไลฟ์สดแค่นิดเดียวค่ะ อ่ะเออมาไม่ต้องแลบลิ้นปิ้นตาขนาดนั้นค่ะค่ะแค่นี้ฉันก็คงได้แล้วมาหมื่นห้าฮะเห็นแล้วใช่ไหมคะทุกคนน่ะนั่นล่ะค่ะวะวิญญาณหญิงสาวที่เขาลือกันประร่างของเธอประโปร่งแสงมาเหมือนหุ่นแก้ว
ไม่รู้ว่าหลับหรือว่าช็อกไปแล้วแฮะ ตอนถูกหลอกมาล่วงละเมิด ฉันก็หลับเหมือนเธอนี่แหละ เห็นว่าเป็นผู้หญิงด้วยกัน ฉันก็เลยอยากช่วยนะ
ไม่น่าเชื่อครับ เพราะคุณปั้นลม เธอทำภารกิจนี้สำเร็จ รับไปเลยครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เหตุเพราะเธอพิสูจน์แล้วนะครับ ว่าที่เนี่ยมีผีจริงๆ เอ ว่าแต่คู่รักคู่นั้นหายไปไหนแล้วครับเนี่ย
ไม่ไหว เมื่อคืนยังหลอนติดตาอยู่เลย เราจะไปรดน้ำมนต์วัดไหนดี
คุณก็ไม่น่าวิ่งออกมา ผมก็เลยต้องวิ่งออกมาด้วย
จากนั้นฉันรีบนำเงินไปจ่ายค่าเช่าที่ค้างอยู่สามเดือน แน่นอนว่าอาซอกลับหน้ามือเป็นหลังมือ เธอหน้าบานซะยิ่งกว่าจานดาวเทียม และหลังจากที่ได้กุญแจคืนมา ฉันก็ใช้ชีวิตที่ห้องเช่าแบบปกติเหมือนเดิม ถือว่าหลอนใช้ได้ฮะ เรื่องวันนั้น วันอาทิตย์นี้ไปทำบุญให้ผีสาวตนนั้นหน่อยก็แล้วกัน ดีเลยครับ คุณปั้นลม เดี๋ยวผมน่ะจะเป็นโชเฟอร์ พาคุณไปเองอ้าว คุณพอสมาตามที่อยู่ในนามบัตรฉันสินะคะ มีอะไรหรือเปล่า <laughs> ไม่ค่อยมีใครทำภารกิจสำเร็จครับ ผมก็เลยค่อนข้างสนใจคุณเป็นพิเศษ สนใจ อย่าบอกนะคะคุณพอสว่าคุณจะจีบฉันแน่ <laughs> ไม่ได้เหรอครับ หรือว่าคุณจะกลัวผี <laughs> เอาจริงๆนะคะ มันมีอยู่ผีเดียวที่ผู้หญิงกลัวค่ะ นั่นคือผีไม่มัว เขาว่ากันว่าน่ากลัวกว่าผีก็ยอดเงินในบัญชีนี่แหละค่ะ ก็ไม่รู้นะคะว่าน้องๆกลัวไหม ที่แน่ๆต้องมีคนแอบขำผีเรื่องนี้แน่ๆเลย เอาเป็นว่าถ้าชอบก็ฝาก support ให้กับพี่แตงกวาด้วยนะคะ ด้วยการ subscribe และกระดิ่งช่องให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ